จะอยู่กับ Raptor V6 Code Orange ค่ะ ต้องบอกเลยนะว่า Raptor นะคะเขามีสีพิเศษเนี่ยสองสีค่ะ นั่นก็คือสีส้มที่เราเห็น Code Orange นะคะ แล้วก็เป็นสีเทา Conquer Grey ค่ะ ราคาก็จะเพิ่มจากเดิมเนี่ย10,000 บาท และที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ชุดแต่งที่มาพร้อมกันนี้ก็คือเป็นมาจากตัวรถเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ จัดทรงมาแล้วนะคะทำให้ตัวรถรอบคันเลยดูบึกบึนขึ้นนะคะ เพราะว่าเขามีสรีระที่ใหญ่บวกกับพละกำลังที่ยัดเข้ามานะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร V6 Twin Turbo ค่ะ นั่นหมายความว่าเรามีเทอร์โบถึง 2 ตัวนะคะ ให้กำลังแรงม้าเกือบ 400 แรงม้าเลยค่ะ และคันนี้นะ ชุดแต่งที่เรานำมา match กันนะคะ นั่นก็คือตัวสติกเกอร์นั่นเอง เดี๋ยวให้ดูรถเดิมๆก่อนว่าตัวเดิมๆของ Raptor สีส้มเนี่ยเขาเป็นยังไง นี่เขาจะไม่มีสติกเกอร์แบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเราอยากจะมีสติกเกอร์เนี่ยเขาก็จะมีให้ติดเพิ่มเติม 10,000 บาท เป็นสติกเกอร์ของตัว Raptor ปี 2022 หรือว่าตัว Next Gen นั่นเอง แต่ว่าคันนี้ค่ะพี่เปิ้ลพิเศษกว่านั้นพี่เปิ้ลหยิบตัวสติกเกอร์ของ Raptor X แล้วตัว Raptor X เนี่ยก็ขายดีมากๆเลยนะคะ ในโมเดลก่อน สติกเกอร์คาดกลางเนี่ยแบบนี้นะเขาก็ให้ความเท่ feel อารมณ์แบบมีความ racing มากขึ้นนั่นเองค่ะ เหมือนกับตัว Ford Mustang เลย แล้วตัวรถที่ให้มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ระบบเตือนกันชนด้านหน้าด้านหลัง รีวิวตัวเต็มเนี่ยจอยรีวิวไปไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจอยจะส่งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างค่ะสำหรับวันนี้จอยขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้พี่ๆทุกท่านใช้รถอย่างสนุกสนานทุกท่านเลยค่ะ